ทักทายคุณผู้ชมในทุกช่องทางนะครับหน้าจอทีวี Nation ที วี ยี่สิบสอง ช่องทางออนไลน์ของเรา Nation ที วี Live ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ติดตาม Nation ทันข่าวเย็นข่าวสารอัดแน่นเช่นเคยนะครับเริ่มต้นที่ปทุมธานีเคยเห็นแต่คนเนี่ยขับรถไล่ยิงกันล่าสุดขับเรือหางยาวยิงกันแล้วเป็นคนตกกุ้งตกปลาที่เกิดมีปัญหาเรื่องพื้นที่ทำกินคือมองว่าคนคนนี้นะฮะหาปลาในพื้นที่ทับซ้อนกับตนเองไม่พอใจก็เลยขับเรือหางยาวไปยิงเขาสุดท้ายผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตคาเรือหางยาวเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปทุมธานีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงตอนแรกไปถึงเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะครับหายใจรวยรินอยู่พบว่าชื่อคุณมาโนชสุขเกษมอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวบางไทรพระนครศรีอยุธยาถูกยิงเข้าที่ตามลำตัวสามนัดนอนหายใจรวยรินเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบก็พบทั้งเรือปลาที่หาที่หาปลาเนี่ยของผู้ตายรวมถึงมีอุปกรณ์หาปลาจำนวนมากเลยครับและยังเจอคราบเลือดอยู่บนเรือจำนวนมากไปถึงเจอกับภรรยาของผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมคุณอรวรรณรักปทุมอายุห้าสิบสามปีโอ้โหภรรยาเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยสามีก็หาปลาอยู่ดีๆแต่เผอิญว่ามีเรื่องคอมเมนต์กันกับคนก่อเหตุนี่แหละครับคนก่อเหตุมักจะมาพูดว่าสามีตัวเองเนี่ยหาปลาหมดน้ำแล้วมั้งจะไม่เหลือให้คนอื่นหากินเลยหรือไงคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะอิจฉาครับที่สามีตัวเองนั้นหาปลาได้มากกว่าครับ
เพราะว่าน่าจะเรื่องการลงอันเนี้ยแหละค่ะ ลงเบ็ดทำกินกันเนี่ย คนคนผู้ก่อเหตุนี่เขาก็ ตกกุ้งกับหาปลา และทางของเรานี่ก็เป็นอาชีพของเราอยู่แล้วอาชีพประมงอยู่แล้วเขาโทรมาเขาแชทมาตอนสี่ทุ่มสิบสอง ว่าเขามาลงเบ็ด และทีนี้ซึ่งทางพี่ไม่ได้อ่านไลน์แชท แต่พอสี่ทุ่มสิบหกนาทีเขาโทรมาเขาบอกว่าแม่ช่วยพ่อด้วยพ่อโดนไอ้คิดมันยิง
นี่แหละนะแค่เรื่องหาปลาก็ยิงกันได้นะครับสุดท้ายตำรวจจับมือจับตัวคนที่เป็นมือปืนได้ก็คือคุณสมคิดอุ้มญาตินะฮะเป็นชาวอำเภอสามโคกจับกุมได้ที่บ้านพักเลยครับเนี่ยฮะพร้อมด้วยอาวุธปืนกระสุนปืนอีกสี่สิบนัดก็รับสารภาพอย่างที่ภรรยาเขาบอกได้เลยครับก็คือฉุนกันมีก่อนหน้านี้เนี่ยเคยแอบตัดเบ็ดหาของกันและกันจนเมื่อคืนนี้มาเจอกันผู้ตาย คุณสมคิดบอกมาทับน่านน้ำของเราไงในแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลบางเดื่อใช้ปืนยิงไปสามนัดกระทั่งถูกจับกุมได้นี่ก็ต้องใจเย็นๆกันนะครับเรื่องของการก่อเหตุแบบนี้ ก็ตกเป็นผู้ต้องหาในฐานะที่ฆ่าคนอื่นตายนะครับไปต่อเนื่องที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมตอนนี้ในโรงเรียนก็แทบจะไม่ปลอดภัยคนเมาเข้าไปอาละวาดแล้วเคสนี้นะครับเข้าไปอาละวาดไม่พอไปตบหน้าเด็กนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องจับกดลงบนพื้นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าได้รับโทรศัพท์แจ้งมาครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนตำบลหนองหลวงพบว่ามีชายเมาสุราเอะอะโวยวายคุ้มคลั่งบุกเข้ามาที่โรงเรียนก่อเหตุตบหน้าทำร้ายเด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับหลังจากรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปถึงที่เกิดเหตุติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุตอนนี้ยังไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเดินมาอาละวาดอยู่ในถนนในหมู่บ้านนี่แหละครับคุมตัวมาสงบสติที่โรงพักพบว่าเมาฮะก็ต้องรอให้สั่งเมาทำการสอบสวนดำเนินคดีล่าสุดโดนข้อหาหนักไปหลายข้อหานะครับบุกรุกสถานที่ราชการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บและหนำซ้ำเนี่ยไปตบหน้าเด็กนักเรียนที่เขาไม่รู้อีโหนอีเหน่กันด้วยก็ฝากตำรวจเอาให้หนักนะฮะบุคคลแบบนี้นะครับ ต่อเนื่องคุณผู้ชมเมื่อวานเราเล่าเหตุการณ์กันไปปั๊มในจังหวัดขอนแก่นใช่ไหมครับที่มีชายหื่นเนี่ยนะครับระหว่างที่จะเข้าไปห้องน้ำชายเผอิญเห็นเหยื่อผู้หญิงก็เลยไปปีนทางฝั่งห้องน้ำชายเพื่อจะไปกระทำอนาจารเขาแล้วเผอิญไปใช้มีดคัตเตอร์ในจี้เขาน้องคนนั้นเนี่ยสลัดจนหลุดหนีมาได้มือเนี่ยโดนคัตเตอร์กรีดเป็นทางอย่างนี้จับตัวไม่ได้เมื่อวานล่าสุดจับตัวได้แล้วตำรวจต้องขอบคุณเจ้าของร้านนวดร้านนี้นะเพราะว่าไอ้เจ้าคนเดิมเนี่ยไปใช้บริการร้านนวดสองชั่วโมงไม่จ่ายตังค์เขาจนเจ้าของร้านนวดต้องโทรมาหาตำรวจสุดท้ายจับตัวได้นะครับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าสืบเนื่องกันนะครับนายคนนี้ชื่อนายหานะฮะกันหาพรหมเลิศสามสิบเอ็ดปีชาวหนองบัวลำพูเจ้าของร้านนวดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหัวทุ่งคำไฮอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับพบว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยแปลกๆใช้เวลาสองชั่วโมงในการใช้บริการพอใช้บริการเสร็จไม่ยอมจ่ายเงินแล้วมีอาการคล้ายกับคนติดยาเสพติดตำรวจไปถึงร้านก็เข้าค้นตัวพบเลยอุปกรณ์เสพยาเสพติดหนึ่งชุดตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดก็พบว่านายหานี่คนเดียวกันครับกับคนที่ไปก่อเหตุอนาจารหญิงในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งใช้มีดจี้เขาหวังจะทำอนาจารจึงจับตุมกุมตัวพร้อมตรวจยึดรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีน้ำเงินนะครับประสานสภ.เมืองขอนแก่นมารับตัวไปดำเนินคดีเบื้องต้นทราบว่านายหาเนี่ยเป็นคนงานก่อสร้างโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรส่วนสาเหตุนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจเมื่อสอบสวนเสร็จแล้วจะได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป จริงๆชื่อกันหานะน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตันหามากกว่านะครับก็เป็นอันตรายอย่างมากต่อสังคมนะครับ ต่อเนื่องเหมือนกันคุณผู้ชมเหตุการณ์เครนถล่มที่อ่อนนุชกรุงเทพมหานครเมื่อวานนั่งวิเคราะห์กันว่าเหตุการณ์ที่เครนถล่มมันจะเกิดจากการที่รับน้ำหนักมากเกินไปหรือเปล่าอันนี้มีคนเสียชีวิตสองคนนะครับบาดเจ็บอีกสามคนแต่ล่าสุดสมาคมวิศวกรรมเขาลงไปตรวจสอบแล้วพบว่าสลักน็อตน่ะที่มันอยู่ส่วนปลายของเครนเนี่ยเกิดหลุดออกจนทำให้เครนนี้เสียการทรงตัวสุดท้ายพังถล่มลงมามีคนได้รับบาดเจ็บนะครับวันนี้เขาลงพื้นที่ไปพร้อมๆกันเลยกับนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อมรพิมานมาศพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานครตรวจสอบภายในไซต์งานก่อสร้างใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้คุณผู้ชมพบว่าสันนิษฐานสลักเกลียวหรือน็อตที่อยู่ในชิ้นส่วนปลายของทาวเวอร์เครนหลุดออกจากส่วนประกอบทำให้เครนเกิดเสียหลักและนำมาซึ่งเหตุการณ์เครนถล่มครั้งนี้ครับ
เนี่ยเราพบว่าจุดจุดตั้งต้นของของการถล่มเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตรงปลายปลายเครนปลายเขาเรียกปลายบูม ตรงนั้นเนี่ยเราเราเข้าใจว่าตรงจุดต่อเนี่ยในระหว่างที่ยกน้ำหนักเนี่ย ไอตัว โบหรือตัวน็อตที่ยึดเอาไว้เนี่ย ที่เราเรียกว่าสลักเกลียวเนี่ย มันอาจจะหลุดหรือว่าเคลื่อนหรือแม้กระทั่งว่าขาด เพราะว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็ได้เจอเศษของตัวสลักเกลียวที่มันตกลงมาบนพื้น เราก็เลยเข้าใจว่ามันอาจจะเกิดการขาด ทีนี้พอมันขาดแล้วเนี่ยก็ทำให้ ตัวตัวตัวคานเหล็กเนี่ยมันเสียสมดุล เพราะมันมีน้ำหนักถ่วงอยู่ฝั่งตรงข้าม มันก็เลยไปทำให้ตัว tower หรือตัวโครงเหล็กตั้งเนี่ยมันล้ม
คราวนี้เหตุการณ์แบบนี้ใครต้องรับผิดชอบล่าสุดตำรวจก็บอกว่าสอบปากคำกันไปแล้วทั้งคนงานเจ้าของโครงการผู้รับเหมาแต่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ใดครับเนื่องจากรอผลการตรวจสอบโครงสร้างจากสมาคมก่อนขณะเดียวกันสมาคมก็บอกเลยเดี๋ยวจะต้องเรียกคนประกอบติดตั้งเครนมาให้ข้อมูลว่ามันผิดพลาดตรงไหนแล้วยืนยันกับสื่อมวลชนแบบนี้ว่าเรื่องนี้จะต้องมีคนรับผิดชอบแน่ๆเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความชัดเจนในเร็ววันด้วยเพราะเรื่องนี้มีคนเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับมีแต่คำพูดว่าประเทศไทยเงินซื้อได้ทุกอย่างไม่รู้จะเป็นความจริงไหมเพราะตลอดสองวันที่ผ่านมามีข่าวที่เกี่ยวข้องกับการกล่าวหาประธานมูลนิธิดังคนหนึ่งซึ่งภายหลังก็เปิดเผยนะครับว่าเป็นคุณต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับว่ามีพฤติกรรมในการแอบอ้างเพื่อชวนคนเนี่ยมาซื้อวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีเพื่อต่อยอดไปสู่การมีตำแหน่งแห่งหนในรัฐสภาบ้างหรือเข้าไปเป็นทีมงานของคณะทำงานรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองบ้าง มีการพูดคุยถึงตัวเลขว่าถ้าซื้อวุฒิเนี่ยใช้อย่างน้อย สองแสน ถ้าจะเข้าไปเป็นทีมงานก็ใช้ หกหมื่น ต่อตำแหน่ง ยิ่งตำแหน่งใหญ่ๆก็จะยิ่งแพงมากขึ้นเพื่ออะไรเพื่อเป็นต้นทางในการช่วยเหลือนะฮะในการสร้างผลงานของมูลนิธิด้วยหรือแม้แต่กระทั่งการสร้างอำนาจต่อรองในทางอื่นๆเรื่องนี้เป็นข้อกล่าวหานะครับและทางคุณต้นอ้อเองก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นเรื่องแบบนั้นจริงๆแต่เราไล่เรียงนะครับลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้ก็คือสิ่งที่เขากล่าวหากันมาดูในฝ่ายของเพจดังที่มีการเปิดเผยข้อมูลกันมาก่อนคือเขาเปิดเผยข้อมูล Line เนี่ยเป็น Line ของคนที่คุยกับอ้างว่าเป็นคุณต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็แนบด้วยสลิปของการโอนเงิน ห้าหมื่น บาทครั้งหนึ่ง ห้าหมื่น บาทอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มี หนึ่งพันห้าร้อย บาทบ้างนะครับโดยบอกว่า เงินทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของการจ่ายให้เพื่อแลกกับการได้มาซึ่งวุฒิปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกนะฮะโดยการส่งสลิปเนี่ยเขาไม่ได้โอนตรงให้คุณต้นอ้อนะแต่เขาส่งลายสลิปมาให้คุณต้นอ้อ รับทราบแล้วโอนจ่ายแล้วประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย ในมุมของคนที่ออกมาแฉเรื่องนี้ก็คือคนที่ซื้อใบปริญญานี่แหละหลายสื่อบอกเป็นผู้เสียหายแต่เราขออนุญาตไม่ใช้คำว่าผู้เสียหายแล้วกันเพราะว่าจริงๆเขาก็รู้ว่าเขาจ่ายเงินเพื่อซื้อใบปริญญาแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รับอะฮะเขาก็เลยออกมาพูดว่าเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับผู้ที่ซื้อใบปริญญาวันนี้เปิดใจกับเนชั่นทีวีเอาไว้ด้วยนะครับว่าแชทลับต่างๆที่เราเห็นกันอยู่ถึงกระบวนการซื้อวุฒิปริญญาการนำเสนอให้กับทีมงานของทีมนักการเมืองเนี่ยมันเป็นของจริงแน่นอนถึงขั้นสาบานกันเลยเนี่ยนะครับคุณลักษณ์ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการล้วงข่าวโดยบอกว่าการซื้อวุฒิปริญญาผ่านประธานมูลนิธิชื่อดังบอกถึงสาเหตุที่ตนต้องแจ้งความด้วยเพราะเห็นความไม่ชอบมาพากลในเจตนาของประธานมูลนิธิท่านนี้โดยเขาเป็นผู้เสนอให้คุณลักษณ์ซื้อวุฒิปริญญาในมหาวิทยาลัยจังหวัดพิษณุโลกโดยตั้งใจให้ตนนั้นเข้าไปเป็นตัวแทนในทีมงานของมูลนิธิอยู่กับสมาชิกรัฐสภาทำให้ตนก็หลงเชื่อโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการครับ
เบื้องต้นตัวตัวบุคคลนั้นเขาเสนอมาว่าเฮ้ยเธอเธอเธอซื้อแบบนี้สิมันจะต้องมีคนของเราสักคนหนึ่งนะเข้าไปนั่งอยู่ในในในพื้นที่อ่าพูดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าอ่ามันจะต้องมีคนในองค์กรของเราไปนั่งในวุฒิสภาเพื่อที่ว่าจะได้มีงบอะไรแล้วก็จะได้เอามาให้มูลนิธิอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
นี่เราก็เลยมาว่าเออไหนๆเราก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะเขาก็เลยบอกเขาก็เลยเสนอทุกสิ่งอย่างนะคะ หลอกล่อเราทุกสิ่งอย่างในการซื้อขายตรงนี้นะคะแล้วระหว่างนั้นตัวรักเองรักก็รู้เท่าไม่ถึงการอันนี้เรียนตามตรงเลยว่ารู้เท่าไม่ถึงการจริงแต่ถามว่ารักก็แย้งเข้าไปอยู่นะว่าเอ้ยเนี่ยมันผิดกฎหมายนะมันไม่ดีนะทำไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะเสียหายนะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเคลียร์ได้เรามีผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์ในในข้างในไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณลักษณ์เนี่ยอ้างว่าตนโอนเงินให้กับประธานมูลนิธิร่วม สองแสน แต่การดำเนินการเรื่องวุฒิการศึกษาไม่คืบหน้าแม้แต่บัตรนักศึกษาตนก็ไม่ได้รับอ้างว่าระหว่างนั้นมีการประสานมาจากอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเพื่อขอดำเนินการเรื่องเอกสารประสานให้คุณลักษณ์เนี่ยส่งเอกสารไปยังมหาลัยซึ่งเพิ่งจะโทรมาเล่าเมื่อวานนี้เองโดยตนมีการบันทึกเสียงระหว่างการสนทนาแต่ยังขอไม่เปิดเผยนะครับย้ำว่าแชทที่มีการเปิดเผยออกมาหน้าสื่อทั้งหมดเป็นแชทจริงขอสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยไม่ได้ตัดต่อหรือเมคขึ้นมามองว่าเจตนาของประธานมูลนิธิคนนี้ไม่ชอบมาพากลที่เสนอตำแหน่งที่ปรึกษาถึงขั้นไปอยู่ในทีมของรองเลขานายกเขาก็เสนอมาแล้วก็อธิบายว่ายิ่งตำแหน่งสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งจ่ายมากขึ้นเท่านั้นเรื่องเนี่ยมันมาจากคนที่ไปแจ้งความก็คือคนลักคนนี้แหละไปแจ้งความเอาไว้แต่คราวนี้มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วทนายชื่อดังอย่างทนายธรรมราชความวัวไม่ทันหายทนายธรรมราชเข้ามาอีกแล้วบอกว่าตนเนี่ยได้รับหลักฐานจากคนที่เป็นเหยื่อของประธานมูลนิธิท่านนี้ด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปได้รับหลักฐานมาได้ยังไงวันนี้ทนายธรรมราชเปิดเผยผ่านรายการล้วงข่าวด้วยชวนไปฟังกันหน่อยครับ
ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
นะมันมี มันมี หลักฐานที่ว่าอาจจะโยงไปถึงเรื่องการโอนเงินหรือว่าอะไรได้เนี่ยส่วนเขาจะโอนค่าอะไรเนี่ยเราไม่รู้หรอกข้อเท็จจริงตรงนี้เราไม่รู้เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้เนี่ยและมันมันก็ต้องให้อำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยในการเข้าไปตรวจสอบ
อืม
ในการเข้าไปดำเนินคดีแล้วเพื่อจะเอาข้อเท็จจริงตรงนี้มาวินิจฉัย
อืม
ถ้าไม่ผิด ก็จบคุณก็ดำเนินชีวิตต่อไป
แต่แต่ทนายทนายมีมีมีอำนาจในการไปยื่นร้องเหรอคะเพราะทนายอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ไม่ได้เป็นตัวของคนที่อยู่ในในเรื่องนี้
แต่ถ้าผิด ครับ ถ้า ถ้าประเด็นที่พิพาทกันระหว่างผู้เสียหาย กับผู้โอนเงินพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
อันนี้ผมไม่เกี่ยว
อืม
ถ้าเขาถ้าเขาคุยกันจบระหว่างสองบุคคลเนี่ยก็จบกันไประหว่างสองบุคคลแต่ประเด็นปลอมวุฒิเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีจริงนะกับประเด็นที่เอาวุธปลอมเพื่อไปเสนอในรัฐสภาเนี่ยโอเคอาจจะยังไม่ได้ตำแหน่ง
ค่ะ
แต่ถ้ามันมีเรื่องปลอมวุฒิในมหาลัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับ
อื
ผมบอกได้เลย
มอืมอืมใช่อันนี้เรื่องใหญ่แยกประเด็นนะต้องแยกประเด็นกัน
เรื่องใหญ่นะครับอันนี้ เอาพูดง่ายๆครับขอพูดภาษาถิ่นอีกสักท่านหนึ่งอันนี้นะถ้าจะใช้คำว่า
ค่ะ
สามารถเข้าไปเสียกได้เนี่ย
อืม
ก็ผมก็บอกได้เลยว่าผมเข้าไปเสียกเรื่องนี้ได้
ค่ะ
แน่นอน
คือทนายธรรมราชเนี่ยบอกว่าผู้เสียหายนำหลักฐานมาให้ตนมีครบทั้งแชทคลิปสลิปโอนเงินแต่ปรากฏว่าพอคุยกันเสร็จเนี่ยทนายธรรมราชโทรเข้ามาในรายการล้วงข่าวปรากฏผู้เสียหายก็บอกกับรายการเราว่าไม่รู้จักทนายธรรมราชเลยอ้าวแล้วไม่รู้จักเขาแล้วไปเอาหลักฐานมาจากไหนเขาก็เลยมองว่าที่ทนายธรรมราชออกมาแก้เกี้ยวหรือเปล่าเพราะว่าคุณต้นอ้อเนี่ยมีประเด็นกับคณะเชื่อมจิตก่อนหน้านี้ก็คือเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยก็ไม่รู้ว่าเป็นการเอาคืนกันหรือไม่อย่างไร คราวนี้ไปฟังทางฝั่งคุณต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งบ้างเธอออกมาชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะครับใช้ช่องทาง Facebook ส่วนตัวโดยบอกนะครับว่ากรณีคุณสมคิดเชื้อคงเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นในเรื่องดังกล่าวแต่กลับมาถูกพาดพิงจนท่านเสียหายต้นอ้อรวบรวมหลักฐานเพื่อส่งมอบให้ทนายความดำเนินคดีจนถึงที่สุดต่อไปถัดไปไม่นานคุณต้นอ้อโพสต์อีกครั้งบอกกรณีที่บางเพจและกลุ่มบุคคลมาเปิดเผยแชทพาดพิงถึงต้นอ้อเป็นหนึ่งในทางเสื่อมเสียตลอดจนบิดเบือนเรื่องราวสังคมเกิดความเข้าใจผิดอ้อยืนยันว่าทางเรามีหลักฐานโต้แย้งและยินดีให้ผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายใช้กระบวนการทางกฎหมายนำหลักฐานทั้งสองฝ่ายมาแสดงในชั้นศาลไม่ใช่การโพสต์และกล่าวหาลอยๆนำไปสู่การกระทบชื่อเสียงของมูลนิธิเป็นหนึ่งอ้อต้องกราบขออภัยบุคคลที่สามที่ได้รับผลกระทบต่อเรื่องนี้นอกจากนี้ยังไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำของอ้อที่ผิดพลาดไปเพราะรักและหวังดีกับเพื่อนแต่มีการบิดเบือนบางส่วนทำให้อ้อได้รับความเสียหายเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมีที่มาที่ไปมีหลักฐานทุกอย่างต้องขอโทษสังคมในกรณีนี้พอพาดพิงไปถึงมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนำโดยรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยพิษณุโลกออกมาตั้งโต๊ะแถลงเลยนะครับและยืนยันว่ามหาวิทยาลัยนั้นไม่มีนโยบายในการเรียกรับเงินเพื่อให้ได้มาซึ่งวุฒิการศึกษาเอาชื่อของผู้เสียหายไปตรวจสอบพบว่าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจริงนะฮะเรียนอยู่เนี่ยเรียนมาสองเทอมแล้วแต่ไม่ปรากฏพบนะครับว่ามีกระบวนการในการซื้อขายวุฒิการศึกษาในมหาวิทยาลัยพิษณุโลกอย่างแน่นอนแล้วยืนยันว่าถ้าหากมหาวิทยาลัยได้รับความเสียหายเดี๋ยวจะมีการแจ้งความเอาผิดด้วยคราวนี้อีกหนึ่งคนที่โดนพาดพิงคุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนี่คือแชทที่ท่านได้รับการพาดพิงนะในแชทเขียนเลยฮะว่านี่คนนี้เนี่ยเป็นเลขาท่านนายกนะทำงานใกล้ชิดท่านนายกจะประสานเรื่องอะไรกระทรวงไหนท่านทำได้หมดถ้ามาเป็นทีมงานคนนี้เนี่ยถือว่าใหญ่นะแล้วราคาถูกด้วยพอพาดพิงท่านอย่างนี้คุณสมคิดวันนี้ก็ต้องออกมาชี้แจงเลยนะครับว่าไม่รู้จักกับใครทั้งสิ้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโพสต์คนอ้างอิงคนเป็นผู้เสียหายแล้วมาบอกว่าต้องเสียเงิน หกหมื่น เพื่อให้ได้มาเป็นทีมงานของท่านเนี่ยเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงและไม่มีใครกล้าทำด้วยครับ
ไม่มีครับไม่เคยมี เราไม่เคยมีเรื่องนี้และไม่ใครกล้าทำด้วย เรื่องแบบนี้มันแล้วยิ่งผมทำงานอยู่กับทำเนียบแบบนี้ผมก็ระมัดระวัง แต่บังเอิญคนที่คนที่มีเอาชื่อไปอ้างเนี่ย ผมก็รู้จักนะเขาก็รู้จักเขาก็อยู่พรรคเพื่อไทยบ่อยก็ไม่ค่อยเอ่ยชื่อเดี๋ยวทุกคนก็รู้หมดแหละว่าใครส่วนจะผิดหรือถูกไม่ทราบ
คนคนที่เอาไปอวดที่ให้ออกออกหรือยังคะ
อ่ะปลดวันนี้ละปลดปลดวันนี้ทุกคนอวดไม่อวดยกเลิกหมด อวดไม่อวดยกเลิกหมดตัดปัญหาครับไม่งั้นเป็นปัญหาหมดสิบสี่คน ซึ่งไม่ไม่ใช่ว่าสิบสี่คนผิดนะ เอาว่าผิดไม่ผิดยกเลิกก่อนเมื่อวานเขาคงคงมีคนประสานมาแล้วแล้วโทรมาขอโทษแล้วก็เขาก็ผมก็ไปดูเขาก็ส่งส่งในเพจเข้ามาให้ดู เพจชื่อต้นอ้อเป็น
ตอนนี้ฝ่ายคุณสมคิดเชื้อคงทำการยกเลิกบัตรเข้าออกทำเนียบของคณะทำงานทั้งหมด สิบสี่ คนนะครับแล้วก็ปลดทีมงานออก สิบสี่ คนด้วยเพื่อให้ชัดเจนว่าไม่มีใครจะไปแลกรับเงินในลักษณะนี้พร้อมทั้งส่งทนายความไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วว่าตนไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คราวนี้ในกรณีที่คุณต้นอ้อนะครับถูกเป็นผู้กล่าวหาแบบนี้ก็มีออกมาทั้งผู้เสียหายทนายธรรมราชก็มาร่วมด้วยเมื่อสักครู่มีอีกคนหนึ่งก็คือคุณปุ๊กกี้นายแม่ปุ๊กกี้เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของมูลนิธิเป็นหนึ่งก็ออกมาแฉลักษณะเดียวกันว่าคุณต้นอ้อมีพฤติกรรมในลักษณะนี้ครับเพื่อนำไปสู่การหัวประมูลแต่เธอเนี่ยตั้งคำถามเลยว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นเรื่องของการเจ็บใจช้ำกันมาก่อนหรือเปล่าแล้วมันลงกันกรณีที่อีกฝ่ายหนึ่งมีปัญหาคุณอโนไทยสกุลทองเพิ่งไปสัมภาษณ์คุณปุ๊กกี้มาไม่แน่ใจว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกับเธอกันนะครับเชิญครับคุณอโนไทย
ล่าสุดเมื่อประมาณสัก สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางคุณปุ๊กกี้ซึ่งถือเป็นอดีตผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเป็นหนึ่งก็ได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนนะคะว่าวันนี้ที่เขาเดินทางมาที่มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเนี่ยก็เพื่อที่จะนำหลักฐานที่เขามีทั้งหมดนะคะรวมไปถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประธานมูลนิธิหญิงคนหนึ่งเนี่ยมาให้กับทาง มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมได้ รับเรื่องร้องเรียนไปนะคะแล้วก็ให้การช่วยเหลือเพราะเขามองว่าการที่เขามาในวันนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเป็นการแฉใดๆแต่ต้องการมาเพราะว่าเขาเป็นเหยื่อของการที่ถูกประธานมูลนิธิหญิงคนนี้เป็นผู้กระทำเช่นกันและก็การออกมาในครั้งนี้เนี่ยนะคะเขามองว่าเขาก็ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรนะกับประธานมูลนิธิแต่ที่เขาต้องมาเพราะพอเขาออกจากมูลนิธิมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาได้รู้ข้อมูลว่ามีการพยายามที่จะสร้างหลักฐานเท็จในการใส่ร้ายในการกลั่นแกล้งเขาก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าก็ทนต่อไปไม่ได้จึงต้องนำพยานหลักฐานที่มีนั้นมามอบให้กับมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในครั้งนี้แล้วคุณปุ๊กกี้เนี่ยก็ยังเล่าไปอีกนะคะว่าตอนที่ออกมาจาก มูลนิธิเป็นหนึ่งนั้นนะคะก็เป็นการออกมาด้วยดีเหตุผลที่ออกมาเนี่ยก็ออกมาเพราะเหตุผลส่วนตัวเหตุผลส่วนตัวในที่นี้ก็คือรู้สึกเกิดความไม่สบายใจเพราะมีการพยายามให้ตัวของเขาเนี่ยทำบางอย่างในลักษณะของการหัวกัน ประมูลหรือหัวให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์บางอย่างเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจครอบครัวของคุณปุ๊กกี้ก็ไม่สบายใจจึงตัดสินใจให้ออกมาจากตรงนั้นดีกว่าเพื่อความสบายใจด้วยแต่ตอนออกมาเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกรักประธานมูลนิธิคนนี้อยู่ทุกวันนี้เขาบอกว่าเขาก็ยังรักอยู่นะไม่ได้รู้สึก เกลียดชังไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปอาฆาตแค้นหรือโกรธเคืองใดๆแต่ว่าวันนี้ที่ต้องออกมาอย่างที่บอกไปค่ะว่าเป็นเพราะว่าเขาก็เป็นเหยื่อเช่นกันและเขาบอกด้วยนะคะว่าสิ่งที่เขารู้มา หลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวประธานมูลนิธิเนี่ยวันนี้ก็นำมาให้กับทางมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมได้รับทราบเพื่อที่จะนำไปสู่กระบวนการในการดำเนินการหลังจากนี้และก็เรื่องหนึ่งที่ยืนยันได้เลยคือเขายืนยันได้ว่าเรื่องของการซื้อวุฒิปริญญานั้นมีจริงอย่างแน่นอนแต่ตัวเขาไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงนะคะเพราะว่าผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยชื่อว่าซอลักเดี๋ยววันพรุ่งนี้ซอลักจะนำพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเข้ามาให้กับมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมเช่นกันเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเขาพร้อมกันค่ะ
จริงๆอะค่ะถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะตั้งแต่แรกเลยเนี่ยไม่มีนะคะไม่มีไม่มีอะไรเลยที่ที่เป็นเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นให้เราต้องทำร้ายที่เขาเรียกว่าแฉจริงๆไม่ได้แฉเลยนะคะเรื่องนี้ไม่ได้แฉนะคะแต่ว่าจริงๆพวกเราเนี่ยคือเหยื่อ เหยื่อของการกระทำมันอาจจะดูว่าซับซ้อนนะคะแต่จริงๆอะตั้งแต่แรกเนี่ยกี้รู้ เบื้องลึก มาค่อนข้างเยอะตั้งแต่ที่เข้าไปเนี่ยเราก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาเป็นคนแบบไหนเพราะการที่เราจะคบใครสักคนเราก็ต้องสืบนะคะแต่เราก็ทราบแล้วค่ะผู้ใหญ่หลายๆท่านก็บอกค่ะว่าเขาเป็นคนแบบไหนแต่ด้วยความดื้อรั้นของเราอ่ะเราจะไม่เชื่อถ้าไม่เห็นหลักฐานนะคะณวันหนึ่งเนี่ยที่เรามาเห็นอะไรบางอย่างนะคะก็ หลายๆอย่างอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราต้องต้องฝีตัวออกแล้วก็ด้วยความที่ไม่สบายใจอะไรด้วยในในครอบครัวนะคะที่จะต้องส่งผลกระทบอะไรหลายๆอย่างเราก็ฝีตัวออกแต่การฝีตัวออกของเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงขบวนการของ เชื่อมเชื่อมจิตเชื่อมเชื่อมจิตนะคะแต่พอพี่มาเห็นหลักฐานหลักฐานหนึ่งที่เขาไปใส่ร้ายเราอะ ว่าเราเนี่ยคือตัวไปกระตุ้นแล้วพยายามไปทำร้ายเชื่อมจิต พี่ถือว่าเอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะพี่ไปทำอะไรในเรื่องนี้หรออะไรเงี้ยพี่ไม่ได้ทำนะคะค่ะธรรมราชไม่ต้องมาโหนฉันค่ะฉันเกลียดเธอฉันบอกเลยฉันเกลียดเธอไม่ต้องมาโหนฉันเรื่องนี้และผู้เสียหายคนไหนก็ไม่โง่ไปหาเธอค่ะธรรมราชจิตปรารถนาที่ดี ไม่เคยคิดทำร้ายคนคนนี้นะคะไม่เคยเลย
คุณอโนไทยผมถามสักเรื่องว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณปุ๊กกี้เธอเป็นผู้เสียหายในด้านไหนแล้วต่อจากนี้เธอจะถึงขั้นแจ้งความคุณเป็นหนึ่งเลยไหมเออคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเลยไหมครับ
คือในเบื้องต้นเนี่ยนะคะเขาเป็นผู้เสียหายในลักษณะที่ถูกให้ถูกใส่ร้ายถูกพยายามที่จะให้น้องอีกคนหนึ่งที่เขารู้จักเนี่ยสร้างหลักฐานเท็จเพื่อมาใส่ร้ายเขาแต่ในเรื่องของการเป็นผู้เสียหายโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อ
อืม
วุฒิปริญญาต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงแต่ผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยจะมาในวันพรุ่งนี้แต่สิ่งที่เขามีเนี่ยนะคะเขามีหลักฐานที่ทำให้เห็นว่า บุคคลคนนี้นั้นนะคะ มีลักษณะของการกระทำโกหกหลอกลวงอย่างไรหรือว่ากระทำกับผู้เสียหายรายอื่นๆอย่างไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยยังมีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งด้วยนะคะที่เป็นผู้เสียหายที่ถูกโกงแชร์มาช่วงประมาณสักปีหกหนึ่งหกสอง
ครับ
ก็นำพยานหลักฐานที่มีทั้งหมดเนี่ยมาร้องกับทางมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมเพื่อที่จะให้ช่วยเร่งรัดดำเนินการกับทางคุณต้นอ้อเช่นกันนะคะเพราะว่าในหลักฐานเนี่ยมีทั้งหลักฐานแชทข้อความต่างๆที่มีลักษณะในการที่จะพยายามสร้างความน่าเชื่อถือให้ดูว่าฉันจะจ่ายเงินจริงๆนะฉันจะหาเงินมาจากที่ไหนได้อย่างไรแต่
ครับ
กระบวนการจริงๆแล้วเขายังไม่ได้รับการจ่ายเงินผู้เสียหายโกงแชร์รายนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปแจ้งความไว้แล้วเมื่อประมาณสักวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด พฤษภาที่ผ่านมาที่สภ.เมืองนนทบุรีเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับเงินคืนสักทีรอมาหลายปีและตั้งแต่ปี หกหนึ่ง หกสอง เจรจามาตลอดแล้วปรากฏว่าก็มีการไปเป็นประธานมูลนิธิออกหน้าสื่อในทุกๆวันแต่กับผู้เสียหายใน
ครับ
สิบเอ็ด คนที่ไปแจ้งความมาไม่ได้ถูกได้รับการชดใช้เยียวยาเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่มีความเป็นธรรมจึงต้องมาร้องเรียนเพื่อที่จะให้ทางมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมเขาช่วยเหลือผู้เสียหายรายนี้เนี่ยนะคะมีมูลค่าความเสียหาย สี่แสนแปดหมื่น บาทแต่เขาบอกว่า
โอ้ โอเค
ได้รับเงินคืนมาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับคุณอโรไทยที่รายงานข้อมูลมาเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้กันต่อนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยยังเป็นข้อมูลอีกข้างหนึ่งที่ส่งต่อมาเท่านั้นรอการชี้แจงจากคนที่ถูกกล่าวหาด้วยด้านนายกรัฐมนตรีล่าสุดก็รับทราบเรื่องนี้แล้วและมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ควรเกิดขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยบอกเลยว่าหวังว่าจะมีการตรวจสอบผู้ติดตามของคนที่ทำงานในทำเนียบรัฐบาลนะครับหากไม่ได้รับอนุญาตจากตนเนี่ยนะฮะมั่นใจว่าเดี๋ยวจะได้มีการดำเนินคดีกันแน่นะครับประเด็นความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้แต่ละฝ่ายกลับมาทำงานกันหมดแล้วนะครับเหลือแค่คนเดียวคือบิ๊กโจ๊กที่ยังไม่ได้กลับมาเนื่องจากโดนคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กฟ้องไปแล้วหลายคนแล้วเคยบอกว่าจะฟ้องไปถึงนายกรัฐมนตรีวันนี้เดินทางไปยื่นร้องต่อคณะกรรมการปปชเป็นที่เรียบร้อยเรื่องของการที่นายกแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบตรคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมบิ๊กโจ๊กเคยร้องเรื่องนี้ไปแล้วแต่มากลับถอนฟ้องในภายหลังรอบนี้มาฟ้องในคดีเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยวันนี้ที่สำนักงานปปชครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะครับเดินทางไปยื่นร้องนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินกรณีแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบตรโดยก่อนหน้านี้ตนเองเคยยื่นฟ้องแล้วก็ถอนไปวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเนื่องจากตอนนั้นเห็นว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ท่านได้ทำการร้องกล่าวหาไว้แล้วแต่มาทราบภายหลังว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ถอนฟ้องตนจึงมาฟ้องในครั้งนี้และยืนยันว่าการมาฟ้องในครั้งนี้จะไม่มีการถอนอีกแล้วครับ
รบางท่านนะมาให้การเป็นพยานแล้วก็มี มีผู้แทนกฤษฎีกา มาให้การเป็นเป็นมาให้ข้อมูลแล้วนะครับก็ก็ส่วนที่ปปชเขาสอบไปแล้วก็ก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานในสำนวน นะซึ่งซึ่งเขาปปชก็ต้องนำไปใช้อ๋อไม่ไม่ต้องเริ่มกระบวนการพิจารณาใหม่ไม่ต้องครับ ผมไม่ได้ถามและผมไม่รู้เรื่องหรอกนะเป็นการดำเนินการของปปชนะผมกล่าวหาในตำแหน่งที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อท่านกระทำผิดกฎหมายผมก็ต้องมายื่นกล่าวหาไม่งั้นองค์กรจะอยู่ยังไงล่ะไม่งั้นต่อไปรุ่นหลังๆจะอยู่ยังไงล่ะนะครับนะวันนี้ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะได้เป็นนะผมอาจจะถูกออกไปเลยก็ได้ถูกไหมแต่ว่าวันนี้องค์กรมันต้องอยู่อ่ะถ้าเราไม่แก้ถ้าเราไม่เดินตามพรบฉบับนี้เราก็ต้องไปแก้พรบใช่เลยว่าไม่ต้องมายึดหลักอาวุโสเขียนสมัยเลยว่าก็ต่อไปก็ใช้ว่า ไว้วางใจสนองนโยบายรัฐบาลได้เหมือนที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฟากของบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลล่าสุดให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะครับกับนักข่าวโดยบอกแบบนี้นะครับว่าเรื่องของมติของคณะกรรมการกตรที่ยืนยันว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการนั้นชอบด้วยกฎหมายแล้วพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็บอกว่าขอไม่ออกความเห็นเพราะเป็นเรื่องของการประชุมตลอดจนการให้สัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับบิ๊กต่อปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กทั้งนั้นเลยครับ
พี่ขอเถอะอันนี้พี่พี่ขอเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องของของการประชุมอันนี้พี่ขอ ไม่ไม่ออกความคิดเห็นดีกว่านะครับ
แล้วมีกระแสข่าวว่าท่านอาจจะอาจจะลาออกก่อนเกษียณหลังเสร็จงานสำคัญในเดือนนี้ค่ะตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
โอ้โหก็ก็พี่ก็อย่าง อันนี้ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีมันก็พูดกันไปยังไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะก็ก็ดูก่อนแต่ก็ทำงานเต็มที่ครับก็มาอยู่ในหน้าที่ก็ทำหน้าที่ให้มันดีแค่นั้นเองหมดหน้าที่เราก็ไป
ก็คือตอนนี้สามารถทำงานได้อย่างสบายใจ
เออพี่มา ก็ใช่ เราก็นี่มา
หลังจากนี้ก็ ก็ไม่น่าจะมีการเซ็นยกเลิกคำสั่งหรือว่าการที่จะ
อันนั้นมันนั้นมัน
ขอลาออกจากราชการ
มัน มันไม่ได้อย่าไปพูดเรื่องนั้นดีกว่าแล้วเราทำงานไม่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรสำนักงานแห่งชาติทุกคนก็ร่วมกันทำงานสังเกตว่าเราทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัย
ส่วนกรณีที่บิ๊กโจ๊กยื่นคำร้องถึงบิ๊กต่อให้เซ็นยกเลิกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเรื่องนี้ท่านจะพิจารณาหรือไม่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็บอกว่ายังไม่เห็นหนังสือคำร้องเลยนะฮะนี่ก็เลยเป็นคำถามว่าเอ้าแล้วบิ๊กโจ๊กไปยื่นแล้วเนี่ยส่งเอกสารไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วท่านยังไม่เห็นถ้าท่านยังไม่เห็นก็แสดงว่ายังเซ็นยกเลิกไม่ได้บิ๊กโจ๊กก็ยังคงค้างอยู่กับคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนรอเพียงการวินิจฉัยของกพคตรพิทักษ์ระบบคุณธรรมของเขาเท่านั้นว่าคำสั่งให้ออกจากราชการของบิ๊กโจ๊กนั้นชอบหรือไม่ชอบตามกันต่อนะครับสำหรับความร้อนแรงในวงการสีกากี